สวัสดีครับสำหรับเช้าวัน พุธนะครับ สำหรับเช้าวันพุธ เช้านี้เช่นเคยครับช่องคู่แฝดโปรยปรายนะครับ มาอัปเดตเส้นทางพระราม 2ตอนเช้าๆสำหรับเช้าวันพุธวันนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ว่ายังไม่ตกนะครับ ตอนเช้านี้รถวิ่งได้ เรื่อยๆนะครับถือว่ายังคล่องตัวอยู่นะครับเส้นพระราม 2นะครับ รถก็ เยอะปกตินะครับเส้นพระราม 2เพราะว่ามีการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของถนนพระราม 2 62นะครับประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นศาลเจ้าพ่องูนะครับ ศาลเจ้าพ่องู สำหรับใครที่ นะครับผ่านไปผ่านมานะครับก็สามารถ ยกมือไหว้ขอพรกับ องค์ศาลเจ้าพ่อได้นะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้มันติดเพื่อที่จะเบี่ยงไปตรงสแกงามหรือว่าไปทางด่วนนะครับ ทางด่วนกาญจนา ที่มุ่งหน้าไป พระประแดงนะครับไปบางนานะครับ เส้นทางนี้ เนินตรงนี้ก็จะเป็น เนินข้าม ถนนกาญจนานะครับเส้นทางด่วนนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นศาลเจ้าพ่องูนะครับที่อยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับ มุ่งหน้าตรงไปก็จะเป็นสมุทรสาครนะครับ สมุทรสาคร ก็เดี๋ยวข้างหน้ามันจะมีรถติดนะครับ ช่วงทางเบี่ยงเห็นไหมครับติดฝั่งซ้ายมือเพราะทางเบี่ยง ทางเรียบขนานที่จะ ตรงไปกับ ที่จะปลีตัวออกมานะครับเห็นไหมครับรถติด ตรงนี้เขาปิดการจราจรนะครับปกติเขาจะเปิดตรงนี้1ช่องนะครับเพื่อให้รถเบี่ยงออกทางนี้นะครับทีนี้รถเบี่ยงออกไม่ได้ก็เลยติดนะครับ เห็นไหมครับ เส้นพระราม 2มันก็เลยทำให้ถนนแคบลงพอถนนแคบลงรถเยอะนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการชะลอตัวติดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าหลุดจากช่องแคบมาฝั่งทางคู่ขนานเห็นไหมครับรถก็จะวิ่งได้สบายเลยเห็นไหมครับ พี่ใหญ่เราเบี่ยงมาแล้วครับพี่ใหญ่เราเบี่ยงมาเราก็ต้องชะลอหน่อยนะครับ ประมาทไม่ได้ครับ พี่ใหญ่เรา การก่อสร้างถนนพระราม 2ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับตาเราก็ต้องดู นะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ ก็ เราก็เร่งดำเนินการก่อสร้างนะครับเพื่อให้มันเสร็จ ได้เร็วนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงในช่วงของ ใกล้จะถึงบางเขาเรียกว่าสเปดำแล้วนะครับใกล้แล้ว นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคู่แฝดโปรยปรายแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อัปเดตให้กับคุณผู้ชมรับชมประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมไปพร้อมกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับเส้นพระราม 2นะครับสำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ